สวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆก่อนออกไปทำงานเนาะครับเนาะก็แวะมาที่สวน งาดำของ น้องเขานะครับ น้องที่ทำงานด้วยกัน นะครับ น้องเขาบอกว่า งาดำเนี่ยปลูก ไม่ยากเลยพี่นะครับ ปลูกครั้งเดียวไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้ ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับเนาะผมก็ติดตามมาตลอด นะครับ ก็ เป็นจริงอย่างที่ว่าครับซึ่งหลังจากปีใหม่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว น้องเขาก็ลงมือ นะครับไถนะครับ ซึ่งน้องเขาบอกว่าปลูกง่ายๆครับปลูกง่ายๆงาดำ ก็ลงทุนแค่ สูบน้ำนะครับ สูบน้ำมาใส่ที่ ทุ่งนาตรงนี้นะครับ พอ พื้นดินชุ่มชื้นแล้วนะครับ น้องเขาก็ไถดะ พอไถดะเสร็จแล้วเขาก็หว่านด้วยงาดำนะครับ หว่านด้วยงาดำลงไป แล้วเขาก็ไถพรวน แค่นั้นนะครับ หลังจาก ไถพรวนเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ผมก็ไม่เห็นน้องเขามา รดน้ำอีกเลย นะครับ แต่ว่า จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็ติดตามมาตลอดนะครับ ก็ ตั้งแต่ห้วง กลางเดือนมกราจนถึง มีนานะครับ ก็ จนงาดำเติบโตขึ้นมานะครับ ที่ผ่านมาก็เห็นก็คือ งาดำที่เขาปลูกไว้นะครับ มีฝนตกมา3ครั้งนะครับ แต่ก็ไม่แรงมากนะครับ ตกมาแค่3ครั้งจริงๆ เขาก็เติบโตขึ้นมาได้ นะครับ ก็ถือว่างาดำนี่เป็นพืชที่ สามารถมา ทดแทนหรือว่ามาปลูกเป็น พืชหลังการเก็บเกี่ยวได้ดีนะครับ งาดำนี่จะเป็น พืชที่ปลูกได้ในฤดูร้อนนะครับ เป็นพืชที่งอกได้ดีในหน้าร้อน ในประเทศไทยเราเป็นอุณหภูมิที่เหมาะในการปลูกงาดำนะครับ ก็งาดำเนี่ย จะปลูกได้ดีในเดือน มกรากุมภามีนานะครับ น้องเขาก็ปลูกมกรากุมภาแล้วก็มาถึงมีนานี่ก็กำลังจะได้เก็บเกี่ยวกำลังออกดอกแล้วครับ งาดำก็จะเป็นพืชที่ลำต้น สีเขียวนะครับ การแตกกิ่งก้านก็ประมาณ 4-5 กิ่งก้านนะครับ การออกฝักออกผลนะครับ ก็จะ ออกตามด้านข้างของลำต้นใบก็จะเป็นใบ เรียวยาวนะครับ ใบใหญ่ๆใบฐานก็จะเป็นใบที่ออก3แฉกนะครับ คล้ายๆลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆใบ นี่ครับ ก็คือนี่คือใบใหญ่ใบต้นที่ยังอ่อนอยู่นะครับ ลำต้นก็จะเป็นลำต้นที่ ตรงเป็นเหลี่ยมนะครับ ดอกของดอกจะมีดอกสีขาวนะครับ ดอกเป็นลักษณะของกลวยคล้ายกับดอก เป็นกลวยคล้ายกับดอกลำโพงนะครับ เป็นดอกลำโพงหรือว่าเป็นคล้ายกับดอกแตรนะครับ คล้ายกับแตร ห้วงระยะการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะอยู่ช่วงเดือนมีนาคม ห้วงระยะการปลูกของ ต้น งาดำของเรานะครับ ก็มี2ห้วงที่เหมาะสมก็คือห้วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ประมาณเดือนกรกฎาสิงหากันยานะครับ ช่วงนี้งาดำก็จะเจริญเติบโตได้ดีเช่นกันนะครับ เพราะว่าอยู่ช่วงที่ปลายฝนต้นหนาว แล้วก็ อีกช่วงที่2ก็คือเดือนมกรากุมภามีนานะครับ ช่วงนี้ก็ปลูกเพื่อปรับปรุงดินแล้วก็ปลูกเพื่อเก็บผลผลิตได้ดีนะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยของงาดำนะครับ ก็จะให้ปุ๋ย สูตร 16 20 0 นะครับ หรือว่าสูตร 15 15 15 ก็ได้นะครับ ก็ ถือว่าถ้ายิ่งได้ปุ๋ยนะครับ งาดำก็จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็มีความสูงแล้วก็ให้ผลผลิตดี นะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ การเก็บเกี่ยวก็คือเมื่องาดำเขานะครับ งาดำเขาเจริญเติบโตหรือเขาแก่เต็มที่ใบของเขาก็จะร่วงลงนะครับ ก็จะร่วงลงพื้น นะครับ ร่วงลงพื้นหรือว่า ถ้าเรานะครับ ถ้าเราจะดู ดีๆนะครับ ถ้าดู อีกแบบอย่างก็คือนับดูจากใบ ยอดปลายยอดนะครับ นับว่า 1 2 3นะครับ 3 ใบแล้วจะเป็นกิ่งสีน้ำตาล นั่นก็ถือว่าเราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะครับ การเก็บผลผลิตก็ ใช้การตัดหรือเก็บหรือเกี่ยวนะครับ เกี่ยวลำต้น แล้วก็ ทำเป็นมัดผลของงาดำก็จะแตกออกเป็นกะเป็นรูปลักษณะสี่แฉกนะครับ สี่แฉก แล้วก็เม็ดงาดำก็จะตกลงมานะครับ แล้วก็จะ นำไป ตากให้แห้งได้รับความแห้งแล้วก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์ในการรับประทานนะครับ ซึ่งงาดำนี้ก็ มีประโยชน์มากนะครับ ในธาตุอาหารให้แคลเซียมฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับ แล้วก็ มีสรรพคุณทางยาก็คือ แก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดเข่านะครับ แล้วก็ บำรุง สมองนะครับ บำรุงกระดูกให้ร่างกายแข็งแรง เพราะว่ามีไขมันและก็มีน้ำมันงานะครับ ครับมื้อนี้หากว่าท่านผู้ชม เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงมีเคล็ดลับหรือว่ามีพืชพันธุ์ ดีๆนะครับ จะนำมาฝากมาต้อนต่อในครั้งต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามแล้วก็มาชมคลิปของผมในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ